สวัสดีครับ ผมปานนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแนะนำธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับเพื่อนๆที่ มี business model ที่น่าสนใจ ที่พอดีผมได้ไป come across จากการทำงานประจำตอนนี้ครับ มันชื่อธุรกิจว่าถูกดีนะฮะซึ่งซึ่งผมไม่ได้เป็นเจ้าของแต่ว่าผมคิดว่าธุรกิจอันเนี้ยมันอาจจะสามารถมาโค่น 7-Eleven ได้ในระยะยาว ในคลิปนี้ผมอยากจะขอเล่าเป็นสอง part ครับว่าข้อดีของ เซเว่นคืออะไร challenge ของ เซเว่นณปัจจุบันคืออะไร แล้วก็ part สุดท้ายผมจะเล่าเกี่ยวกับว่าธุรกิจของถูกดีเนี่ยมันอาจจะมาสามารถ disrupt เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ไงบ้างนะครับ เริ่มกันเลยครับ เล่าก่อนนะครับว่าข้อดีของ เซเว่น อีเลฟเว่น คืออะไร เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยครับเขาแก้ pain point ของคนไทยที่ต้องไปซื้อของที่ร้านโชห่วยหรือตลาด ถ้าเกิดเรามาคิดดีๆครับ โชห่วยหรือตลาดเนี่ยสินค้าอาจจะไม่หลากหลายใช่ไหมครับ ราคาก็ต้องต่อครับ แล้วก็เรื่องของแบบการจัดร้าน Marketing Campaign อะไรพวกนี้ครับ เรียกว่าไม่ได้มีหลากหลายเลยนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเขาเข้ามาขายสินค้านะครับตามชุมชนที่อาจจะแบบมีคนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่ได้เยอะมากนะฮะก็คือมีคนเข้าเข้าออกออกประมาณนี้ครับ สินค้าเขาหลากหลาย เขามีแอร์เย็นๆนะครับ เขามีระบบการจัดการที่ดีนะครับผม นั่นก็คือทำให้คนเนี่ยอยากจะเข้าไปซื้อของที่เซเว่นใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เซเว่นตอนนี้เรียกว่า มีการ มี challenge ของเซเว่นแล้วกันนะครับ คือคือเขามีแผนเรื่องของการโตครับ ผมบอกว่าตอนนี้เซเว่นมีอยู่ประมาณหมื่นสาขาในประเทศไทยใช่ไหมครับ คำถามของผมคือว่า คุณคิดไหมครับว่า เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยจะขยายสาขาได้ถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดถามผมนะผมคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือประชากรในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในช่วงที่ผ่านมา โตประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับในถ้าเกิดเทียบของ บี บี โอ ไอ นะฮะ รายได้ของประเทศไทยเนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เซเว่นจะขยายสาขาโดยไม่มี รายได้เพิ่มนะครับ หมายถึงว่า เซเว่นมีต้นทุนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมันไม่คุ้มทุนเนี่ยเขาก็ไม่เปิดสาขาใหม่ การที่เขาไม่เปิดสาขาใหม่เนี่ยเท่ากับว่า เอ่อ คือสุดท้ายรายได้ของเซเว่นก็จะเท่าเดิมอยู่ดี ถ้าเกิดคนไทยรายได้ประมาณเท่านี้นะครับเอ่อเนื่องจากว่าเซเว่นเนี่ยต้องมีการไปเช่าร้านทำร้านให้มันดูดีใช่ไหมครับ แล้วก็มีการลงทุนค่อนข้างเยอะเนี่ยเอ่อ จุดคุ้มทุนหรือว่าความสามารถในการขายเนี่ยอาจจะทำให้เอ่อมีปัญหาในระยะยาว ผมไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เขาทำได้ไม่ดีนะครับ ผมหมายความว่าการขยายในอนาคตเนี่ยอาจจะแบบทำไม่ได้ไม่ฟู่ฟ้าเหมือนช่วง สิบ ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งจะทำให้สุดท้ายเนี่ย ซี พี โอ เนี่ย Market Cap มันจะแบบได้ประมาณนี้ฮะ ไม่ได้โตไปมาก ถ้าเกิดแบบก็คือโตตามเงินเฟ้อ จากจากความคิดผมอย่างเดียวนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อ ผมอยากจะธุรกิจแนะนำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งที่ชื่อว่าถูกดี ถูกดีเนี่ยครับเป็น เรียกว่าเป็นคล้ายๆโชห่วยแพลตฟอร์มที่เอ่อ คาราบาวกรุ๊ปเนี่ย ทำมานะครับ ต้องบอกคาราบาวก่อนว่าคาราบาวเนี่ยเขาทำสาม pillar ธุรกิจนะครับ อย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องของแบบเครื่องดื่มนะครับ ก็จะมี ธุรกิจคาราบาวใช่ไหมครับ แบบเครื่องดื่มคาราบาวเงี้ยแล้วก็น้ำอื่นๆของเขา อย่างที่สอง pillar ของของเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจคล้ายๆ ซี เจ นะครับ ซี เจ ก็เป็นร้านสะดวกซื้อครับ คล้ายๆ เซเว่น แต่เขาพยายามขายตัวเองว่าเฮ้ยเขาจะทำแบบ bigger size มากกว่าประมาณนี้ครับ แล้วสินค้าจะ customize มากกว่านะฮะ นี่เท่าที่ผมเข้าใจนะ ซึ่ง เท่าที่ไปดูงบเนี่ย ซี เจ ก็ profitable แล้วเหมือนกันประมาณนี้ครับ แต่ว่าสาขาเท่า เซเว่น ไม่ได้ แต่ธุรกิจที่เป็นคล้ายๆเอ่อ เป็นการ bet อันนึงของคาราบาวนะครับ ตอนนี้ก็คือธุรกิจที่ชื่อว่าถูกดีครับ ถูกดีมันมีความน่าสนใจตรงนี้ฮะ คือ เขาจะไป co-invest กับทางโชห่วยครับ ผมบอกว่า เฮ้ย โอเค สมมติผมเจอโชห่วยอันหนึ่งที่แบบค่อนข้างมี potential เนี่ย ผมก็จะส่งคล้ายๆคนคนหนึ่งของถูกดีไปติดต่อนะครับ ว่า เฮ้ย คุณสนใจมาร่วมลงทุนกับผมไหมนะครับ มันจะเป็น scheme co-invest ครับ ก็คือว่า เอ่อ เหมือนเจ้าของร้านออกประมาณ สองสาม แสน ถูกดีออกประมาณแบบ เจ็ดแปด แสนประมาณนี้ฮะ ซึ่งถูกดีเนี่ยจะลงทุนพวก พี โอ เอส System นะครับ แล้วก็จัดการพวกยอดขาย Inventory ให้ ในขณะที่เจ้าของร้านเนี่ยต้องแบบมีเงินประกันบางส่วน แล้วก็ต้อง renovate ร้านให้เป็นสไตล์ถูกดี คือร้านถูกดีเนี่ยมันจะเรียกว่าก็คงสู้เซเว่นไม่ได้ครับ แต่แบบก็ทำให้โชห่วยที่มันดูแบบค่อนข้างไก่ๆเนี่ยดูดีมากขึ้นนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ถูกดีจะทำให้ก็คือพอคุณเป็น partner ถูกดีแล้วเนี่ยมันจะมีการบริหารโลจิสติกให้ คือคุณไม่ต้องไปซื้อของให้นะครับ ถูกดีจะเป็นคน provide สินค้าทั้งหมด customize ตามโซนของคุณนะครับ เอามาลงให้เลยนะครับ คุณก็แบบไปประหยัดค่ารถใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะแข่งขันได้ เพราะว่าถูกดีเนี่ย ก็จะมี source inventory ของ ซี เจ ทำให้ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ทีนี้คำถามคือว่า ทำไมถูกดีจึงสามารถที่จะอาจจะแบบมาโค่น เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ ผมอยากให้คุณคิดกับผมไปพร้อมๆกันนะครับ เซเว่นเนี่ย เหมือนแบบไปยึดหัวเมืองหลักนะครับ เส้นสายเลือดแดงใหญ่ๆเนี่ยมันมันมันยึดไว้ละ แต่ถูกดีมันเหมือนแบบเส้นเลือดฝอยครับ คุณพอเห็นภาพไหมว่า ในโซนของสังคมที่แบบไกลๆหน่อยมาเนี้ยครับ ที่ไม่ได้มีคนมาซื้อเยอะขนาดนั้นนะครับ การลงทุนมันอาจจะแบบไม่คุ้มค่าในการทำแบบเซเว่นไงฮะ แต่ถูกดีอ่ะเขาเก็บไปเก็บแบบ ยิบยิบย่อยๆออกมาเนี่ยครับ ซึ่ง นอกจากเรื่องของแบบ ร้านที่ต้องต้องมองงี้ คือเซเว่นมันมีค่าเช่าร้านใช่ไหมฮะ แต่ว่าถูกดีแพลตฟอร์มเนี่ย มันคือเจ้าของเนี่ยจะ ต้องมีร้านของตัวเอง คือเขาแบบเป็นบ้านของเขาอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ เขาไม่ต้องเสียค่าเช่า เขาแค่เสียค่า renovate แล้วก็ถูกดีก็ช่วยลงทุนในบางส่วนประมาณนี้ครับ สิ่งที่ถูกดีได้เนี่ยคือการแชร์ gross profit นะครับ คือหมายถึงว่าสมมติผมมีของมา ร้อย บาท ผมขายของ ร้อย บาทเนี่ย ผมกำไร say ยี่สิบ บาทใช่ไหมครับ ยี่สิบ บาทใน ยี่สิบ บาทเนี่ยถูกดีจะแชร์ไป สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็น เป็น เป็นแชร์ part กำไรตรงเนี้ย นั่นคือสิ่งที่ถูกดีแชร์นะครับ เพราะฉะนั้นถูกดีเนี่ยเขาเลยโฆษณาตัวเองว่าเขาเป็นการกินแบ่งไม่กินรวบ การเกิด cannibalism cannibalism เหมือนเซเว่นที่แบบไปเปิดสาขาแข่งกับคนที่ทำแฟรนไชส์เนี่ย มันจะแบบไม่ได้เกิดในภาพนั้นประมาณนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถูกดีอาจจะมาเนี่ย คือมันมีความใกล้เคียงแล้วก็ใกล้ชิดคุณชุมชนประมาณนี้ครับ ผมขออนุญาตอธิบายว่าสมมุติผมแบบเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ ที่อยู่ในชุมชนเซว่ากอประมาณนี้ครับ เอ่อ ผมรู้จักคนในชุมชนตรงนั้น ถ้าเกิดว่ามันมีสองร้านเนี่ย แล้วร้านผมก็ดูแบบออกมาค่อนข้างสวยแล้วก็ดูดี แต่แบบก็คือคงสู้เซเว่นไม่ได้ครับ ความแบบ intimacy ความรู้จักของการที่ผมผมอยู่เป็นคนในชุมชนประมาณนี้ มันอาจจะทำให้เอ่อมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการเชื่อใจในการซื้อของใดๆมากกว่าประมาณนี้ครับ มันเป็นการแบบส่งเสริมให้แบบเรียกว่ารากหญ้าเนี่ยได้รายได้กระจายมากขึ้นประมาณนี้ฮะ ในขณะที่จะไปเข้าแบบฝั่งเจ้าสัวเลยขึ้นไปเลยใช่ไหมฮะ เอ่อ อันนี้ก็เป็นความเห็นของผมนะครับ ที่แบบว่าทำไมถูกดีจึงสามารถแบบเรียกว่าไม่ได้โค่นเซเว่นขนาดนั้น แต่อาจจะแบบเรียกว่าแย่ง market share บางส่วนแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้แล้วกันครับ ถูกดีกับ 7-Eleven เนี่ยต่างกันยังไงนะครับ 7-Eleven เนี่ยเน้นหัวเมืองเน้นเส้นเลือดใหญ่ใช่ไหมครับ ถูกดีจะเป็นแบบเส้นเลือดฝอยครับ อย่างที่สองเนี่ย 7-Eleven นะครับเขาจะไป business model ของเขาคือเขาขายของเอา margin ครับ เขาได้ของราคาถูกขายในราคาแพงถูกไหมครับ นั่นคือสิ่งที่ 7-Eleven ทำเอ่อเขามีต้นทุนที่แบบต้องไปเช่าร้านค่าพนักงานใดๆนะครับ ฝั่งถูกดีเนี่ยเจ้าของเป็นคนเป็นของของเจ้าของเป็นคนเอ่อ owning a store ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องจ่ายค่าเช่า เขาไม่เขาไม่ต้องจ่ายค่าเงินเดือนให้ตัวเองนะครับส่วนคาราบาวเนี่ยหรือฝั่งถูกดีเนี่ยจะไปแชร์กำไรจากทางเจ้าของร้านตรงนี้นะครับเรื่องสุดท้ายก็คือถูกดีครับ ตอนนี้มีการผมเข้าใจว่าขยายสาขาไปสาขาแล้วเหมือนกันนะครับ เรียกว่ากำลังตามตาม 7-Eleven มา แต่ว่าเอ่อเข้าใจว่าเขายังไม่ break even นะ เข้าใจว่าแบบเขาต้องถึงสักประมาณแบบสักกี่หมื่นสาขาถึงจะ break even นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเอ่อโอกาสในการแชร์ market share ของเขาเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ว่าฝั่ง 7-Eleven เนี่ยเอ่อปริมาณสาขาที่เขาขยายครับ อาจจะทำได้ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับในระยะยาวดีกว่า โอเค ครับ ก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ เพื่อนๆคิดว่า เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยยังสามารถที่จะครองตลาด Market Share แล้วก็เป็นผู้นำธุรกิจสะดวกซื้อในระยะยาวได้ไหม หรือว่าถูกดีเนี่ยอาจจะมาแย่งส่วนแบ่งตลาดบางส่วนจาก เซเว่น หรือว่าต่างคนต่างอยู่ ไม่มีใครแชร์ Market Share กับใครนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาข้างล่างครับว่าคิดว่ายังไงบ้าง วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ